เก๋งที่ครองใจไทยหลายๆคนนะคะบอกเลยว่าราคาไม่เกิน 350,000 บาทค่ะดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนนะคะคันนี้ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองจากราคารถไม่เกิน 350,000 ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะมา สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับน้องดาวแล้ววันนี้น้องดาวมาพร้อมกับ Toyota Vios นะคะ 1.5 E ปี 2015 กันเลยบอกเลยว่าสีแดงสวยมากแจ่มมากเนาะรถไม่แดงไม่มีแรงขับนะคะลิ้นพันกันอีกแล้วนะจ๊ะรถไม่แรงไม่มีแรงขับใช่ไหมใช่แล้วล่ะเนาะ <laughs> มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตพาชมรถก่อนดีกว่าก่อนที่ลิ้นจะพันกันไปมากกว่านี้นะจ๊ะอ่ะบอกเลยว่าคันนี้สวยมากพร้อมใช้งานมากได้เป็นสีแดงๆแจ่มๆแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะตาไฟของเขาบอกเลยนะคะว่าเจ้าของเก่าดูแลดีมากรถปี 2015 โหตาไฟได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเจ้าของเก่าดูแลดีสุดๆไปเลยจ้ะบอกเลยว่าไม่เหลืองไม่มัวไม่หมองไม่แตกนะคะไม่มีน้ำเข้าไม่มีไอน้ำแน่นอนค่ะสำหรับตาไฟของเขาเนาะกระจังหน้าก็ตัดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะอ่ะและที่สำคัญค่ะมาพร้อมกับล้อแม็กอลอย toyota บอกเลยนะคะว่าแม็กอลอยของเขาก็พร้อมใช้งานเนาะเดิมๆโรงงานจากพ่อแม่พี่น้องค่ะดอกยางยังเหลือๆบอกแล้วว่าพร้อมใช้งานสุดๆจากดอกยางยังเหลือๆใช้งานกันไปยาวๆไม่ใช่ว่าใช้เดือน2เดือนเปลี่ยนนะคะใช้กันไปยาวๆเลยค่ะมาดูกันต่อเนาะสำหรับคันนี้นะคะกระจกมองข้างมาสีเดียวกับตัวรถเลยมาสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะและที่สำคัญมีไฟเลี้ยวบริเวณกระจกมองข้างให้ด้วยเนาะอ่ะและที่สำคัญนะคะคันนี้เราบอกเลยว่าติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันกันเลยจ้ะติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันใช้งานกันยาวๆนะคะอ่ะและที่สำคัญคันนี้เนาะมาเป็นแบบว่า เก๋ง4ประตูอ่ะ หลายๆท่านนะคะอาจจะกังวลเรื่องเก๋ง4ประตูเนาะอาจจะแบบว่าแคบใส่ของได้น้อยนะแต่ว่าอันนี้ได้เป็น Vios เหรอเนาะ ก็ใส่ของได้เยอะนะคะอ่ะใส่ของได้เยอะกว้างขวางมากๆเลยคนเข้าไปนอนได้ 2-3 คนเลย นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะและที่สำคัญนะคะด้านล่างของคันนี้เนาะมาพร้อมกับยางอะไหล่ค่ะดันหลบกันเลยนะจ๊ะบอกเลยว่ายางอะไหล่ก็พร้อมใช้งานนะคะแม่รงแม่แรงมีครบทุกอย่างเลย เอาออกไปพร้อมใช้งานค่ะสำหรับคันนี้นะและที่สำคัญสิทธิพิเศษอีกแล้วค่ะน้องดาวจัดให้เลยดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนนะคะคันนี้ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองจากราคารถไม่เกิน 350,000 ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ มาดูกันต่อเนาะที่ฟังก์ชันภายในตัวรถนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ฟังก์ชันภายในตัวรถนะคะ ก็พร้อมใช้งานนะคะ ก็สวยมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติเนาะ และที่สำคัญเลขไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่เพียง 169,212 กิโลเมตรเท่านั้น รถปี 2015 นะคะ เลขไมล์ 169,000 เยอะก็ขายเยอะน้อยก็ขายน้อยค่ะ เลขไมล์แท้ทุกคันนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะและที่สำคัญนะคะ คันนี้ก็ ภายในเนาะคอนโซลภายในก็จะเป็นสีดำตัดกับโครเมียม แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เบาะเบอร์ก็พร้อมใช้งานสวยมากๆเลยมีถุงลมนิรภัย2คู่หน้าด้วยกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับห้องเครื่องของคันนี้นะจ๊ะ สวยนี่สวยแจ่มคนนั่นแหม นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีสำหรับ TOYOTA VIOS 1.5 E ปี 2015 สีแดงคันนี้นะคะ บอกเลยว่าดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนคันนี้ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองจ้า มาชมห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะคะสำหรับคันนี้ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะอ๋อเจอละ คันนี้นะคะบอกเลยว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์ VVTi นะคะ ขนาด 1,500 ซีซีเนาะและที่สำคัญได้เป็น 4 สูบบอกเลยว่าเร็วบอกเลยว่าแรงแน่นอนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะและที่สำคัญเนาะของเหลวในเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อยดูแลให้หมดทุกจุดแล้วนะคะ ไส้กรองอากาศเราก็ดูแลให้พร้อมใช้งานค่ะแบตเตอรี่ลูกใหม่กันเลยค่ะ บอกเลยพร้อมใช้งานแบบนี้สวยๆแบบนี้ค่ะ ราคาเบาๆเนาะบอกเลยว่าไม่เกิน 350,000 บาทนะจ๊ะเพราะว่าคันนี้นะ TOYOTA VIOS 1.5e ปี 2015 สีแดงคันนี้ราคาเพียง 346,000 บาทเท่านั้นค่ะ 346,000 บาท ดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนคันนี้ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสนใจคันนี้ต้องรีบจองมาเลยบอกเลยว่าสีแดงแบบนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เบอร์ 097-423-6556 ค่ะ ย้ำเบอร์กันอีกครั้งนะคะ 097-423-6556 ค่ะ รีบโทรมาสอบถามรายละเอียด รีบโทรมาจองก่อนใครเลยค่ะสำหรับวันนี้น้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วเนาะก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องดาวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวยไหม สวย